สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะฮะที่15นะครับ เดือนธันวานะฮะวันนี้วันพระนะครับ สิ่งใดที่ทำวันนี้ก็ขอให้ เรียกว่ามีโอกาสนะฮะ มีใครอยากทำบุญในรูปแบบต่างๆนานาก็ได้นะครับ ก็บอกว่าเวลาที่ทำบุญเนี่ย วัดไม่ใช่ที่ทำบุญที่เดียวนะฮะบางทีเราดูแลคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เราก็เริ่มที่บ้านก่อนนะครับหรือ จะช่วยเหลือนะฮะสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายครับอะไรที่เราทำรู้สึกว่าเราอยากทำในส่วนนี้อยากเติมเต็มในส่วนนั้นอะไรก็ได้ทั้งหมดนะฮะฉะนั้นวันนี้วันพระนะ ก็มีโอกาสทำอะไรดีๆให้กับ คนรอบข้างนะครับหรือให้กับตัวเองด้วยก็ได้นะครับโอเคฮะ วันนี้มีฤกษ์งามยามดีนะฮะ2ฤกษ์ เกี่ยวข้องกับการทำสวยทำหล่อนะ ดังนั้นใครที่ อยากจะ ตัดผมนะฮะ เสื้อผ้าใหม่นะฮะหรือจะซื้อของสำคัญของมีค่าของมีราคานะครับก็ใช้ วันนี้ได้นะฮะจังหวะดาวมันเด่น ในเรื่องของเสน่ห์นะฮะเสน่ห์ก็เวลาที่คุยกับใครคนจะรู้สึกดีกับเรานะครับ แต่ไม่ใช่เสน่ห์หน้าตาภาพลักษณ์อย่างนะฮะบางทีมันต้องมีเสน่ห์ทางใจเสน่ห์ทางการพูดนะฮะมันก็มีรวมๆหลายอย่างนะครับแต่อย่างน้อยอะ แต้มต่อในเรื่องของเสน่ห์เรื่องของเรื่องงามยามดีที่จะใช้ปรับลุคตัวเองนะครับตัดผมตัดเล็บอะไรก็ตามนะฮะก็โอเคก็เติมไปอีกหนึ่งเรื่องก็คือเนี่ยฮะใช้ได้นะครับดีเป็นพิเศษนะฮะเรื่องของเสน่ห์นะครับ แล้วก็ นอกจากทำสวยทำหล่อนะ ซื้อของมีค่าของมีราคานะฮะเผื่อเพื่อนจะมี ไอเดียความคิดอยากซื้ออะไรก็ตามนะในช่วงนี้เนี่ยวันหยุดนี้นะครับ ถึงเวลามี เวลาซื้อของสำคัญพอดีนะฮะเข้าห้าง ซื้อไอ้นั่นหมดไอ้นั่นหายโอเคก็นำมาใช้ได้นะครับโอเคเนาะ แล้วก็ประการต่อมาฮะ อันนี้เรื่องของนอกจากทำสวยทำหล่อนะเรื่องของ งานบ้านรถความรักนะครับ ช่วงนี้บางคนอยากจะแต่งงานโอเคได้ บางคนอยากจะง้อแฟนโอเคได้บางคนอยากจะ สมัครงานนะฮะหรือว่าจะรับงานจะ ปล่อยงานนะครับหรือว่าจะ ประชุมนะฮะก็ได้นะครับหรือจะริเริ่มสิ่งใหม่บางคนอาจจะเก็บ การเรียกว่าเก็บเกี่ยว ผลิตผลทางการเกษตรก็ได้นะครับหรือว่าบางคนจะ หว่านนะครับปลูกต้นกล้าหว่านเมล็ดพืช อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเรื่องของงานและการริเริ่มสิ่งใหม่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะคุยเจรจาเรื่องการค้าก็ได้นะครับ แล้วก็บ้านกับรถนะครับ อยากทำอะไรเกี่ยวกับการตัดสินใจเรื่องบ้าน เรื่องรถนะครับเอารถเข้าศูนย์รถเข้าอู่เอารถออกจากศูนย์เอารถออกจากอู่ใครที่ ซื้อรถวันนี้นะครับโอเคเอารถออกก็เป็นฤกษ์ที่ ดีเช่นเดียวกันนะครับโอเคนะ แต่พวกเลิกรถเลิกอะไรก็ตามนะ ก็ อย่าลืมนะฮะขับอย่าประมาทด้วยนะฮะใช่ฤกษ์ดีนี่ ทุกอย่างเต็มที่ได้นะฮะไม่ฮะองค์ประกอบของการกระทำมันมาก่อนเรื่องของ ฤกษ์นะฮะฤกษ์เป็นตัวเสริมทำให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคครับ เอามาเรื่องของ เลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะ เลขแรกคือเลข4ครับเลขต่อมาคือเลข5นะฮะ เลขต่อมาที่ใช้ในพิเศษคือเลข8นะครับเลขสุดท้ายครับคือเลข1นะฮะ เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะฮะคือเลข6นะครับสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้ สีแรกคือสีแดงนะครับสีต่อมาคือสีเขียวนะฮะ สีต่อมาคือสีส้มนะฮะสีสุดท้ายนะฮะที่ใช้ได้ดีพิเศษคือ สีดำนะครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงคือสีน้ำเงินนะฮะโอเคนะ แล้วก็ ซ้ายขวาวันนี้เลือกซ้ายนะครับแล้วก็บนนะฮะ ซ้ายบนนะครับโอเคนะครับใครที่ตั้งใจจะเลือกเรื่องต่างๆนานานะครับ เพื่อนๆนี่ มีเรื่องลางบอกเหตุด้วยนะ ลางบอกเหตุ ที่ว่าเรากำลังจะโชคดีนะฮะหรือดวงดีนะครับมันเหมือนเพื่อนเคยได้ยินไหมเวลาที่ จะเกิดเรื่องร้ายๆนะฮะ มันจะมีลางไม่ดีเห็นไหมลางสังหรณ์ เป็นลางสังหรณ์ เมื่อตอนวันลอยกระทงฉะนั้นอะไรที่มันเป็น ลางต่างๆนะฮะบางทีเรารู้สึกโอ้วันนี้ใจคอไม่ดีครับเพื่อนๆเคยไหม รู้สึกไงไม่รู้รู้สึกเห็นหน้าใครสักคนหนึ่งนะฮะ นึกถึงแล้วมันแบบห่วงจังเลยนะฮะนี่ครับแล้วอยู่ๆพอโทรไปหาอ้าวเขาเข้าโรงพยาบาลเหรอไม่รู้เลยแต่รู้สึกแบบช่วงนี้เห็นหน้า หรือฝันเห็นบ่อยๆอะไรเงี้ยนะฮะนี่ครับมันคือลางบอกเหตุนะฮะอันนั้นลางร้ายนะครับ ลางร้ายบอกให้รู้ให้เตรียมใจนะฮะอะไรร้ายๆให้ระวังให้ดีนะครับฉะนั้นอันนี้ลางดีนะฮะ คราวนี้แหละ มันก็มีลางดีๆบ้างไม่ใช่มีแต่เรื่องร้ายๆนะ ไอ้สิ่งสัญญาณที่จะบอกว่า อะไรดีๆ กำลังจะเกิดกับเรานะฮะหรือกำลังจะเข้ามาในชีวิตเรานะครับมันก็มีบอกนะฮะ ก็ลองเข้าไปฟังได้มันมี7ลางบอกเหตุนะฮะที่บ่งบอกว่าเรากำลังจะโชคดีนะครับนี่แหละ นะ มันก็มีบ้างนะมันจะมีแต่ร้ายอย่างเดียวนะครับแต่จริงๆลางร้ายเพื่อนเคยเจอไหม ที่แบบรู้สึกหดหู่อยู่ในวันนี้นะครับ มันต้องมีเรื่องไม่ดีแน่ๆนะฮะจริงๆผมเป็นนะเป็นบ่อยเลยครับ แต่มันจะเป็นพวก ซึมเศร้าถึงเป็นบ่อยนะฮะแต่รู้สึกเห็น หน้าใครสักคนหนึ่งนะฮะขึ้นมาทีไรนะ แล้วรู้สึกแบบหน้าเขาจะหม่นๆนะครับ จะรู้สึกได้ว่าต้องรีบโทรไปหาละหรือต้องรีบ ติดต่อนะฮะแล้วติดต่อทีไรป่วยบ้างเข้าโรงพยาบาลบ้างนะฮะแล้วก็เจออุบัติเหตุบ้างอะไรฮะก็จะมีนะฮะแบบ เหมือนเขารู้สึกนะครับมันเข้มๆเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันมีนะพูดไม่ได้เรียกว่าอะไรสักอย่างเนี่ยที่ มันมีความรู้สึกนะครับเห็นหน้าใครสักคนหนึ่งแต่มันมีเห็นหน้าแล้วรู้สึกดีๆก็มีนะฮะ แล้วเขาก็มีโชคอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็มีอะไรแวบๆมาบ้างนะฮะโอเคอย่าไปใส่ใจมัน แล้วก็นะครับ เพื่อนๆรู้ไหมว่า ในช่วงนี้นะฮะ ดาวพระจันทร์เด่นนะครับพระจันทร์เด่นเนี่ย ทำอะไรที่เกี่ยวกับการ service ดูแล take care บริการวันนี้ วันสองวันนี้ดีนะ หรือจะไหว้วานให้ใครช่วยเหลือหรือให้ใครทำอะไรให้ก็มีเกณฑ์สำเร็จนะ ดาวพระจันทร์โคจรเป็น มหาอุดนะฮะ จริงๆเป็นวันที่เหมาะกับการคุยเหมือนกันนะฮะคุยเรื่องสำคัญขอความเมตตาพระจันทร์ขอเมตตานะพระจันทร์เลข2นะครับ เป็นอาทิตย์คือพ่อพระจันทร์คือแม่นะฮะ ดังนั้นดาวพระจันทร์มันเป็นดาวแห่งความเยือกเย็น ดาวแห่งความเมตตานะฮะนี่แหละฉะนั้นถ้าช่วงนี้ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากให้ใครเมตตานะฮะ หรือให้ใครดีกับเรานะฮะ หรือจะคุยเรื่องสำคัญให้ใครอนุมัตินะครับเซ็นอนุมัติให้ด้วยนะฮะ หรือจะยื่นเอกสารนะฮะเนี่ยครับมันก็ใช้ได้นะเผื่อเพื่อนๆ ตั้งใจจะคุยเรื่องสำคัญกับใครสักคนหนึ่งขอให้เขาเชื่อเรา ช่วยเรา หรือ อนุมัติให้เรานะฮะตามเรื่องตามราวตามงานดีนะฮะ วันนี้ดาว พระจันทร์นะฮะโคจรสัมพันธ์สวยด้วยนะครับพระจันทร์โคจร เป็นมหาอุดนะฮะ เล็งทั้งดาวอาทิตย์ดาวพุธโอ้แจ๋วเลยนะ เป็น ดาวที่เด่นนะฮะในเรื่องของ เงินทองนะฮะหรือเรื่องของการพูดคุยนะฮะเรื่องการค้าขายนะฮะเรื่องการ ทำอะไรที่เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองทุกรูปแบบนะครับทำเรื่องกู้ยืมนะครับ ทวงหนี้ ผัดผ่อนผ่อนผันหนี้สินอะไรอย่างเงี้ยนะที่เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองและผลประโยชน์นะฮะตัดสินใจ เรื่องต่างๆเรื่องสำคัญนะครับในช่วงนี้ก็ได้นะฮะ นี่นะโอเคนะคุยกับลูกค้า คุยกับคู่ค้าคู่สัญญา หรือคุยเรื่องสำคัญกับคนใกล้ตัวนะครับ ก็สามารถทำได้นะฮะนี่ครับวันนี้ วันสองวันนี้นะครับวันดีนะฮะ โอเคนะเผื่อใครจะมีไอเดีย จะเอาไปใช้ประโยชน์ใดๆก็ตามก็ สามารถทำได้ดีนะครับโอเคฮะ ก็ จบครับ ขอบคุณที่ตามนะฮะ แล้วก็ ขอบคุณ Super Thanks นะครับขอบคุณมากถ้าใครที่ มีสิ่งใดอยากให้ผมทำคลิปเรื่องใดเป็นพิเศษก็เขียนมานะถ้าผมอ่านเจอนะฮะ แต่บางทีเขียนใน inbox นี่ผมไม่ค่อยได้อ่านนะฮะจริงๆวันหนึ่งบางทีไม่ได้เข้า inbox เลยนะฮะ inbox ใน Messenger นะฮะไม่ได้เข้าเลยนะครับบางวัน 3-4 วันไม่ได้เข้าเลยนะฮะ แต่ก็โหเขียน message เยอะมากนะฮะดังนั้นก็เขียนมาถ้าเรามีโอกาสเจอก็จะได้เจอนะครับโอเคฮะแล้วก็ขอบคุณทั้งเพื่อนๆที่เข้ามารับชมขอบคุณเพื่อนที่เข้าไปเป็น member นะฮะมา support กันดูแลกันนะครับโอเค ไปแล้วครับโชคดีนะครับดูดวง12ราศีกันต่อครับ ราศีเมษครับราศีพฤษภและราศีเมถุนนะฮะเริ่มที่ราศีเมษครับวันนี้กิจกรรมต่างๆเป็นวันที่ โดดเด่นเรื่องของงานนะครับแล้วก็เรื่องของเงินนะฮะ สำคัญครับ คำว่าเงินไม่ใช่ว่าต้องรับอย่างเดียวนะครับบางทีได้ซื้อ ของถูกใจของที่อยากได้มานานของที่ ให้กับคนที่รัก ก็ได้นะครับเรียกว่าวันนี้ ดาวพระจันทร์โคจรมาอยู่ตำแหน่งเงินทองนะครับมันสามารถ หารายได้พิเศษถ้าใครที่มีช่องทางการเงินอยู่แล้วนะฮะ ช่วงนี้จะมีข่าวดีนะครับเรื่องของเงินทองช่วง 2-3 วันนี้นะฮะ เรียกว่าหาวิธีกระตุ้นยอดขายหมุนเงินได้มีรายรับพิเศษ อะไรที่ไม่คาดคิดก็ได้มาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะส่วนมันมีดวงอย่างหนึ่งคือการติดต่อเจรจาต่อรองครับการพูดคุยเรื่องสำคัญสำเร็จนะครับ แปลว่าวันนี้ทำอะไรที่อยากทำได้เป็นอย่างดี มีคนช่วยเหลือดาวที่โคจรเล็งดาวพฤหัส เล็งดาวจันทร์วันนี้อารมณ์มันจะแปรปรวนเล็กน้อยนะฮะมันมีความ ห่วงกังวลอยากได้มีงานข้างนอกด้วย มีอะไรต้องคิดต้องทำหรือมีคนขอความช่วยเหลือเห็นไหมมันเป็น กิจกรรมอะไรหลากหลายอย่างจริงๆฮะวันนี้มันทีมคนละเรื่องเลยนะฮะ ช่วงนี้มีเรื่องเงินด้วยแล้วก็มีเรื่องความรักเข้ามาด้วยแล้วก็งานหรือภารกิจก็ต้องทำด้วยมีคนวานให้ช่วยบางอย่างด้วย คืออันนี้ผมยกตัวอย่างครับว่า มันจะยุ่งๆหน่อยนะครับในภารกิจนะแต่ผลงานดีครับ กิจกรรมทำอะไรก็ตามถือว่าประสบผลสำเร็จครับโดยรวมประสบผลสำเร็จนะฮะ โดยเฉพาะในของเรื่องของเงินทองหรือจะซื้อก็ได้ของดีราคาที่พึงพอใจนะครับทีนี้ดูต่อ เรื่องของความรักนะฮะ เอาเรื่องของเงินเอางานก่อนด้วยกันนะฮะผมลืมบอกว่าช่วงนี้เรื่องงานตื่นหนึ่ง ระวัง เรียกว่าคนจะสร้างปัญหาเล็กน้อยนะครับขายแข้งขายขาขัดคออย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนเรื่องงานโอเค ในมุมของการทำงานประจำแต่ถ้ามีงานพิเศษหรืองานที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ ต้องระวังนะครับโอเคต่อมาเรื่องของความรักนะฮะทั้งโสดและไม่โสดความรักดีครับโอ้ว่าไปความรักช่วงนี้ มันมีดวงมีความรู้สึกแบบผูกพันมีความรู้สึกดีเป็นพิเศษ ในการคุยพบหาคบเจอฉะนั้นวันนี้พอจะคาดหวังเรื่องของความรักความใคร่หรือความผูกพันต่างๆนานาได้นะฮะจะชวนจะพาไปเที่ยวหรือขอให้แฟนทำอะไรให้พอได้อยู่นะครับสุขภาพร่างกายครับปวดหัวความดันนะฮะช่วงนี้ระวังคันตามเนื้อตัวท่านในใบสวครับ จุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะมันจะมีเรื่องของ อาหารการกินทำให้ป่วยได้นะครับต่อมาคนราศี พฤษภครับกิจกรรมภารกิจต่างๆวันนี้ มีความคืบหน้าการเจรจาสำเร็จ มีเรื่องสำคัญสำคัญ ถือว่าน่าพอใจนะเผื่อว่าเพื่อนๆตั้งใจ อยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษครับหยิบจับขยับขยายทำ เป็นอย่างดีนะฮะ ดาวเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาเด่นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การทำงานเชิงรุกดีการดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การทำอะไรที่อยากทำส่วนตัวดีเป็นพิเศษนะครับ วันนี้ดวงการเดินทางก็ดี มีข่าวดีในสิ่งที่เราคอย ได้กินได้พบได้เจอได้ทำอะไรที่อยากทำเป็นพิเศษ อาจจะได้ไปในที่ที่เราอยากไปด้วยนะครับเรียกว่าเป็นวันที่เด่นในภารกิจที่ทำผมดูว่าช่วง 2-3 วันนี้เลยนะฮะวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับเรียกว่าเป็นวันที่มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของเงินทอง ซื้อของเดินทาง หรือได้พบเจอคนที่อยากเจอนะฮะหรือได้ไปที่ที่เราอยากไปนะครับ เป็นวันที่ดีนะครับในภารกิจนะฮะโอเคครับ ถ้ามีอุปสรรคผมบอกว่า ถ้ามีอุปสรรคต่างๆนะฮะ มันแก้ไขได้ครับไม่ต้องกลัวอุปสรรคนะครับ ถ้าดูโดยรวมอุปสรรคมันเป็นเรื่องของระวังเรื่องของคนนะฮะ ทำให้เราอารมณ์เสียนะหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการนัดหมายนะครับ ไม่ซีเรียสครับ ต่อมาเรื่องของ ดาวเกี่ยวกับงานนะฮะผมเตือนนิดนึงว่าดวงงานถ้าใครทำงานนะครับ วันนี้ ให้ระวังคนรับปากและไม่ทำตามที่พูดนะฮะเรื่องเดียวนะครับ แล้วก็ แต่ระวังคำสั่งเข้าใจไม่ตรงกันก็แปลว่าการสื่อสารนะฮะคุยเข้าใจไม่ตรงกันนะฮะ เรื่องเงินนะครับระยะนี้ใครค้าขายขายดีครับ คาดหวังเรื่องเงินในทุกรูปแบบได้หรือซื้อของในของที่ดีราคาที่พึงพอใจ หรือได้ไปในที่ที่เราอยากไปนะก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะ โดยรวมนะครับ มีโอกาสมีโชคฟุกๆมีโอกาสได้ ทำอะไรที่เราทำแล้วมีความสุขนะฮะเป็นพิเศษโอเคครับต่อมา เรื่องของความรักนะฮะคนที่โสดช่วงนี้ดวงดีครับ คุยกับใครคนรู้สึกดีฮะทั้งโสดและไม่โสดเลยครับจะไปไหนทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ โดยรวมมีเรื่องดีๆมากกว่าเรื่องไม่ดีนะครับ แล้วก็มีแฟนช่วยบางเรื่องได้ หรือพอจะพึ่งพาอาศัยแฟนบางเรื่องได้นะครับ สุขภาพร่างกายนะฮะระวังโรคประจำตัว แล้วก็ระวังท้องผูกท้องเสียระวังอาหารการกินนะครับท่านในวัยสว อาการปวดหลังคอบ่าไหล่แล้วก็ระวังกรดไหลย้อนครับ safe ร่างกายด้วยนะครับโอเคต่อมาครับ ชาวราศี เมถุนครับกิจกรรมต่างๆของราศีเมถุนวันนี้งานเด่นครับ ภารกิจต่างๆถือว่าน่าพอใจนะฮะสำคัญช่วงนี้มันมีดวง ถ้าเรื่องเด่นๆคือเรื่องเงินทองนะครับ วันนี้ดาวการเงินคือดาวพระจันทร์โคจรอยู่ตำแหน่งวินาศ มันมีเหตุให้ใช้เงินฉับพลัน มีโอกาสที่จะไม่ต้องใช้เงินกับผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวหรือแฟนนะฮะจังหวะดาวมันดีในเรื่องของ การทำงานการแก้ปัญหาการเจรจาโอเคผ่าน มันจากว่าดาวมันดีเรื่องของการ เรียกว่าไม่ใช่แค่งานนะครับเดินทางนะบางคนมีนัดหมาย ไปเที่ยวนัดหมายใครไว้ มีกิจกรรมทำอะไรหลายๆอย่างที่ทำวันนี้ก็จะมีเรื่องการเปลี่ยนแผนนะครับเพื่อนๆ เตรียมอารมณ์ไว้ที่หนึ่งว่าถ้าต้องมีการเปลี่ยนแผน ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการอะไรเงี้ยนะฮะจะทำยังไงนี่คือสิ่งที่ฝากไว้นะครับแต่โดยรวมก็ อย่าได้อย่างที่เราต้องการนะครับในเรื่องของแผนหรือไปในที่ที่มีความสุขหรืออย่างน้อยแก้เกมแก้ปัญหา สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีนะครับคือมันไม่ค่อยราบรื่นแต่ว่าแก้เกมสำเร็จนะครับ ต่อมาเรื่องของ ดาวเกี่ยวกับ บางทีนะเรื่องของเงินทองนะฮะบางทีอยากได้อะไรเป็นพิเศษซื้อได้ซื้อครับ บางทีเรารู้ว่าควรจะ ใช้จ่ายแค่ไหนนะฮะไม่ได้เราใช้ให้หมดนะครับเพียงแต่ว่าเรามีขีดจำกัดนะครับแต่ว่าอย่างน้อยมันก็เหมือนกับสร้างกำลังใจให้เรา หรืออยากซื้อของบางอย่างที่เราอยากได้นะฮะก็โอเคนะครับ เรียกว่าเราพอรู้แล้วข้อดีคือถ้าค้าขาย วันนี้จะมีกำไรนะครับพิเศษหน่อย สำคัญช่วงนี้ระวังการสื่อสารนะครับ ช่วงนี้คุย เข้าใจไม่ค่อยตรงกันหรือก็ระวังอุปกรณ์เข้าของเครื่องใช้ส่วนตัวหรือของใช้ ในบ้านนะฮะมันเสียมันพังนะครับมันมีปัญหามันรวนๆก็ดูเรื่องนี้หน่อยนะครับต่อมามุมดาวเกี่ยวกับท่านที่ตั้งใจช่วงนี้นะครับอยากไปไหนทำอะไรส่วนตัวพิเศษไปได้ครับความรักทั้งโสดและไม่โสดความรักดีโอ้ว่าไปนะฮะความรักนี่ ถ้าโสดคุยกับใครช่วงนี้จะนัดจะพบเจอ หรือจะคุย ส่วนตัวเอาเรื่องระบายส่วนตัวระบายบางอย่างให้ฟังได้อยู่นะฮะมันจะสนิทกันมากกว่าเดิม คนที่มีคู่มีแฟนนะฮะช่วงนี้ดาวความรักก็เด่นมีโอกาสไปไหนทำกิจกรรมอะไรด้วยกันเป็นพิเศษดีครับใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ เขาจะทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษนะครับสุขภาพร่างกายระวังปวดหัวความดันไมเกรนท่านที่โดยซอครับจุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะ มันมีปัญหาระวังอย่างคือไม่ค่อยสบายตัวนะ อาจจะมีความเครียดแฝงหรือร่างกายนอนไม่พออะไรก็ตามนะฮะดูแลร่างกายเป็นพิเศษนะครับโอเคเนาะต่อมาครับดูบทสรุปดีกว่านะครับชาวราศี เมษครับเสน่ห์เมษเสื้อผ้านะฮะ ช่วงนี้เน้นสีเข้มๆครับใบหน้าสว่างสะอาดสบายตานะฮะร่างกายกลิ่นหอมนะครับกิจกรรมภารกิจวันนี้เป็นวันที่ ดวงดีในการทำงานเชิงรุก มีอะไรทำเคลียร์แก้จัดการ สำเร็จนะครับ จังหวะดาวมันมีอะไรใหม่ๆให้ทำนะครับ บางทีนะเพื่อนๆต้อง เตือนนิดนึงฮะช่วงนี้ เรียกว่าการสื่อสารการพูดคุยนะฮะระวังการเข้าใจไม่ตรงกัน บางทีเราเข้าใจอย่างหนึ่งหรือว่าเราสื่อสารไปอย่างหนึ่งคนฟังฟังอีกอย่างหนึ่ง พยายามคุยชัดเจนนะครับโอเคนะฮะกระชับชัดเจนนะครับในการสื่อสารแต่ว่าเรื่องการเงินได้ ความรักดีนะครับยังได้อยู่ถ้ามีปัญหาแล้วมีคนช่วยวันนี้มีเด่นเรื่องของเงินทอง จะซื้อจะขายอะไรก็ตามมีสัญญาณบวกนะฮะหรือจะคุยเรื่องเงินทองต่างๆหรือผลประโยชน์ต่างๆวันนี้ก็ถือว่าเข้าทางเรานะครับโอเคนะ ช่วงนี้มีความห่วงอะไรอาวรณ์เรื่องของคนที่รักเป็นพิเศษหน่อยนะฮะคนที่เราผูกพัน เป็นพิเศษนะครับโอเคต่อมาชาวราศี พฤษภครับเสน่ห์พฤษภเสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นสีเข้มใบหน้าเข้มๆได้นะครับหรือแต่งหน้าแนวอบอุ่น สบายตาก็ได้กิจกรรมภารกิจนะฮะ วันนี้วันที่ทำอะไรให้รวดเร็วว่องไว รีบเคลียร์รีบจัดการนะฮะผลงานถือว่าน่าพอใจดาวพระจันทร์ พฤหัสมฤตยูนะฮะโคจรเล็งดาวอาทิตย์กับพุธนะครับมันเป็นช่วงที่เสริมทำให้ ช่วงนี้วันนี้นะครับมีข่าวดีๆ ทำอะไรมีความสุข ได้กินได้พบได้เจอได้ทานของอร่อยหรือได้ซื้อของที่ถูกใจโดยรวมวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดวงหมุนเงินได้แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องต่างๆนานาได้ สำเร็จนะครับโดยรวมถือว่าเป็นวันที่ดีอาจจะมีการเปลี่ยนแผนการเดินทางบ้างเล็กน้อยนะฮะหรือได้ไปในที่ที่เราอยากไปนะครับต่อมา ชาวราศี เมถุนฮะเสน่ห์เมถุนเสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นสีมงคลครับใบหน้าแต่งหน้าสว่างสะอาดสบายตาแนวธรรมชาติก็ได้กิจกรรมภารกิจครับวันนี้มีข่าวดีเรื่องเงินทองหรือได้ซื้อของถูกใจแต่มีการเปลี่ยนแผนการเล็กน้อย ดวงแฟนนะฮะช่วงนี้ยังพอเสริมดวงเราได้นะฮะแต่ว่าต้องบอกว่ามันมีรายจ่ายฉับพลันต้องระวังเรื่องรายจ่ายเป็นพิเศษหรือซื้อของอะไรก็ตามก็ระวังที่ของที่แบบมีปัญหานะครับฉะนั้น ดูแลเรื่องของข้าวของเครื่องใช้แล้วก็คอยตรวจตราดีๆนะครับก่อนซื้อแล้วก็ช่วงนี้ผมดูนึกถึงอย่างครับช่วงนี้ระวังคนรอบตัว ทำให้เราอารมณ์เสียเพราะดาวอาทิตย์ดาวพุธโคจรอยู่ตำแหน่งอริ อาจจะมีการขัดแย้งทางอารมณ์คารมนะฮะ ต้องหนักแน่นแล้วก็อย่าใช้คำพูดไม่ดีนะ แล้วก็พยายามเลี่ยงการทะเลาะนะครับ โดยรวมถือว่าเป็นวันที่ดีระวังอารมณ์และวาจาโอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะที่ได้ฟังกลางคืนก็ ขอให้นอนหลับมีความสุขครับสิ่งดีจงเกิดกับทุกท่าน และครอบครัวด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆวันครับสวัสดีครับ